สวัสดีครับ วันนี้พามาดูเครื่อง LQ นะครับผม เป็นเครื่อง dot matrix นะครับ EPSON LQ2090 นะครับ อาการก็คือเปิดเครื่องแล้วหัวพิมพ์มันวิ่ง ไปดูอาการกันครับ เดี๋ยวเปิดก่อน มันวิ่งมาฝั่งซ้ายแล้วก็หยุด เครื่องก็ error นะครับ เดี๋ยวเปิดปิดเปิดดูอีกที โอเค เดี๋ยวผมลองขยับหัวพิมพ์ออกมาดู โอเคครับผม อาการนี้เราเดี๋ยวถอดปลั๊กก่อนนะครับ การนี้ให้เราถอดชุดตลับออกนะครับ ตลับพับหมึกนะครับ ให้เราเช็คที่เซ็นเซอร์เลยนะครับ เซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับ เซ็นเซอร์เป็นเซ็นเซอร์หัวพิมพ์นะครับ จริงๆวิ่งมาแตะเซ็นเซอร์แล้วก็ วิ่งแตะแล้วก็ต้องกลับมาตรงกลางนะครับ แต่นี้แตะแล้วไม่กลับนะครับ โอเค เดี๋ยวรื้อออกมาทำความสะอาดเลยนะครับ เซ็นเซอร์ตัวนี้ นี่นะครับ ก็กดล็อกด้านซ้ายมือนะครับ มันก็ดีดขึ้นนะครับ ก็ให้เราวัดดูนะครับ เวลาหัวพิมพ์มันเนี่ยครับ มันจะมีแกนเหล็กอยู่ตรงนี้ เวลามันวิ่งมาตรงนี้ พอแกนเหล็กมันมาแตะกับเซ็นเซอร์ตัวนี้ครับ ถ้าสมมุติเราใช้มิเตอร์วัดนะครับ นี่คือมิเตอร์นะครับ ถ้าเราใช้มิเตอร์วัดนะครับ เอามิเตอร์จับขานะครับ จับไอเข็มหนึ่ง จับที่ขาหนึ่ง อีกเข็มหนึ่งมาจับที่ขาหนึ่ง แล้วเราเอานิ้วเรานะครับ ปัดตัวนี้ไปครับ มิเตอร์ต้องวิ่งขึ้นปกติ อันนี้ก็คือโอเคนะครับ หน้า contact สัมผัสกันนะครับ ถือว่าใช้งานได้นะครับ แต่ถ้าเราเอาเข็มมิเตอร์นะครับ เอาเข็มมิเตอร์ เข็มหนึ่งวัด แตะที่ตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งแตะที่อีกขาหนึ่ง แล้วมิเตอร์วิ่งเลย โดยที่เรายังไม่ปัดไอหัวตัวนี้ไป แปลว่าเสียนะครับ หรือว่าเราแตะแล้ว เราเข็มมิเตอร์แตะแล้วเราปัดไป เข็มมิเตอร์ไม่วิ่งนิ่ง อันนี้ก็เสียเหมือนกันนะครับ โอเค ตอนนี้ผมได้ทำความสะอาดหน้า contact แล้วนะครับ แล้ววัดดูก็ขึ้นปกติแล้วนะครับ ก็ใช้งานได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราเอาประกอบใส่เครื่อง คืนแล้วก็ลอง test ดูนะครับ ว่าจะหายไหมนะครับ นี่ครับ วิ่งมาวิ่งแบบ ถ้าวิ่งมาแตะปั๊บมันจะหยุดนิ่งเลยนะครับ มันจะไม่แบบ แตะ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 แบบนี้นะครับ ถ้าปกตินะครับ เดี๋ยวเราเสียบปลั๊กแล้วก็มาเปิดดูนะครับ ว่าอาการนี้มันจะหายไหมนะครับ นี่ หายแล้วนะครับ เดี๋ยวลองอีกรอบนะครับ ปิดเครื่อง เปิด นี่ โอเค อันนี้ก็คือหายแล้วนะครับ ไฟสีเขียวติดปกตินะครับ เดี๋ยวลองเลื่อนหัวพิมพ์มาตรงกลางอีกทีนะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวเราเอากระดาษใส่ test ดูนะครับ เดี๋ยวลองกระดาษใส่ก่อนนะครับ นี่กระดาษใส่ ดึงขึ้นมาปกติแล้วนะครับ เดี๋ยวลอง test ดูกด test ดูนะครับ อันนี้ยังไม่เอาผ้าหมึกใส่นะครับ โอเคครับผม ก็ใช้งานได้ปกติแล้วนะครับ เซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับ ถ้าเจออาการถ้าวิ่งมาแล้วแบบชนนะครับ ไม่หยุดนิ่งนะครับ แล้วก็ error นะครับ ก็เช็คดูที่ตัวนี้ได้เลยนะครับ โอเคครับผม หยุดก่อนนะครับ โอเคครับผม ถ้าใครเจออาการนี้ก็ลองไปเช็คดูนะครับ เซ็นเซอร์หัวพิมพ์นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับ สวัสดีครับ